ลูกปิยะ
สวัสดีค่ะ
เอาเขาอยู่เหมือนชุดที่นี่แท้
เรียกแล้วจิลูก
ได้แล้วจ้ะ
บ่มีเงินเสียค่าไฟเนาะ ซื้อของเบิดหลายหลาย
คนที่ คนที่ทดลองไฟบ่
เนียน
ไปเรียนบ้านก่อนที่พี่จอได้หนึ่งคนนี่
ฮะ
ไปเรียนบ้านก่อนที่พี่จอ
ทีมงาน
ทางดีว่าสั่นทางดี
โอ้ยดี
กำลังสิทดสอบระบบไฟครับ
เขาขาธนะใดเลย
เขากำหนดเด้
การในเวทีเฮ็ดไม่แล้ว
เขากำหนดเด้
ของเก่า
เป็นเนินปูนพนันเลือกเจ้าภาพ
เออ
เลือกเจ้าภาพ
เรียกลูกมาอีก
ก็จ้างกันเลยนี่แหละ
เมื่อมาท่องว่าเวทีเขาเก่าว่าสันว่าพ่อจูจัดให้ไหมแล้ว
หน้าอย่างเดียว
บอกมีกันได้เดี๋ยวรู้เรื่องยากเลย
โอ้เอานางร้านมาใหม่แล้วบ่
ไปเรียกไปตาได้ง่าย
บอกคุณเวทกำลังเฮ็ดไม่อยู่
อ๋อ
เฮ็ดไม้เลยจ้ะ
เอาพนนคนเหลือนั้นขึ้นไปกัน
เขาเลือกเจ้าภาพเจ้าเลือกเจ้าภาพ
เจ้าภาพก็สิเรียกโลกเพื่อกันละบัด
เสือกโลด
เดี๋ยว
เออ
อยู่จังไหนมอส
ถ่ายจังหน่อยสิได้เบิ่งทดสอบระบบไฟ
จ้างหมอลำ ทีเด็ด
เอาประวัติ
ให้ไปหาเสาสนามบอลนะ
กูอิงมีเวลาหายใจก่อน
มาอยู่เนี่ยมากมันมืดแสดงว่าเพิ่นต้อง
เป็นหนังต่อไป
เตรียมระบบไฟ
เปล่าจ้างเด้อถ้าเพิ่นเห็นแล้ว ถึงราคาดีมันหลาย
โอ้ไปไหนก็ปล่อยจะตาย
เอามาดอกว่าเนี่ยว่ามันว่ามันจะมันกับ
เส้นเส้นคือท่านตัก
ตอนนี้พ่อชิตากำลังไปหา
ว่าสิตามไปหา